อ้าปลารดปลารดปลารดพี่น้องลอยอยู่นั่นน่ะนะโอ้ท่านบ่ประกอบท่านใดโอ้ท่านเฉยเฮ้ยกราบทักทายสบายดีพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสาวดาวน้อยคือเก่ามื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมาดำหน้าคือเก่าหน้าดาวนะยังบ่ทันได้แล้วมื้อนี้ก็มาดำหน้าอีกคือเก่าแต่มื้อนี้นะดำให้สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิซ้ำมื้อนี้ได้คันสิซ้ำเฮ้อคันสิบ่ค้ำก่อนได้ตอนนี้ก็ฮอดตอนแรงๆแล้วนี่ก็น่าก็ประมาณนี้สิเป็นเหือใหญ่ในจักหน่อยอ้ายกำลังไถอยู่เหือนี้นะเป็นเหือสุดท้ายของธงนี้ว่าสิดำมื้อนี้แหละเหือใหญ่ก็มู่เหือนี้นะทำเหือนี้แล้วล่ะแล้วก็ตะกร้าตะกร้านะวางนั้นวางเขียวๆนั่นแหละแล้วก็คือแล้วธงนี้แล้วเราก็ไปธงต่อไปว่าสิเบิ่งปูเบิ่งปลาได้พี่น้องไอ้นี่นะเพราะว่าแต่ละปีนะเฮาดำนี่นะปลาหลายหลายเพราะว่าไฮ่นี่นะน้ำมั่งน้ำขังอยู่เนี่ยน้ำไหลแต่ปลาก็หลายนะกะเก็บอุปกรณ์มาพี่น้องมีแหมีคุมี <laughs> สวิงมีพิโลครบได้เขาบอกกอบกะเก็บสวิงมาซ่อนป่าแล้วจังมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงพี่น้องเพราะว่าถ้าเราเห็นปลากับพูดและตอนเวลาอ้ายคาดไปมันเมาขี้คาดแล้วเราก็เลยหาซ่อนตอนนั้นนะนะปลามันงอบมันนั่นเลยเราสิหาตอนนั้นเดี๋ยวดาวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงพี่น้องเอ้ยมาตอนนี้ก็คาดแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่เก็บหาปลาสวิงไฟสวิงดาวคนละด่างเลยปลาหลายที่เพิ่นว่านะที่เพิ่นพากันซ่อนแซวๆอยู่เด็กคู่ชุมพลก็ตั้งอยู่ในคันนี่ได้หลายอยู่บ่บ่ก๊อบโอ้หลายตัวเติบเลยพี่น้องเอ้ยฮะปลารดปลาดุกปลาคอมีหมด อายเป็นซ้อนเอาเลยปลาไปเลยโอ้ได้หอสามหอสี่ปลาคอไหลหลังอยู่ทางนั้นกะเห็นอยู่บ่เด้เห็นอยู่บ่บ่กอบได้บ่ปลาดุกโอ้มาปลาดุกอีเลยบ่กอบนะยุได้ได้อยู่บ่ยุพายุก็ได้ป่าพี่เรื่องของพายุนะพายุได้ปลาคอโอ้ได้คู่คนลงลงปลาดุกนี่ปลาคอของพายุนะไปไปหมานคู่คนปลาหลายเลยหาปลาคอน้อยทั้งหมดปลาคอน้อยกับปลาดุก <laughs> ถือสวิงไล่หลังแซวๆ <laughs> เห็นอยู่บ่ถือสวิงแซวๆสิโอ้เฮอนี่ปลาหลายเพราะบ่เห็นสงสัยมันไปอยู่ผู้อยู่หนองทางอันนั้นพุ่นนะทางหน้าพุ่นนะเขาเป่งน้ำอ้อยมันไปทางไหนอูทางนั้นแคมโฮมันสิเป็นหนองน้ำอีนะสงสัยป่าขึ้นไปอยู่หัน ฮะ ประกอบได้ปลาดุก ใหญ่บ่ประกอบ ได้ปลาดุกใหญ่บ่ เจเลย เบิ่งนำ โอ้เยอะเติมเนาะ ขี้ดินเฮานั่นละ ฮะ
โอ้ย บอกว่าจะ
เบิ่งมา ปากเสียนี่เอาสิงมาตรงเนาะ อืม อืม อ้าปลารถปลารถปลารถพี่น้องลอยอยู่นั่นนั่นนะ โอ้ท่านมาประกอบ ท่านใด โอ้ท่านเฉย เอามาคือคู่นี่ เด้อเด้อ
ท่านซื้อไว้
เล่นมาอืมอืมกี่ตม
ไอ้ซื้อไว้อยู่ หน่วยอันของม้วน
พี่เลิศนะป่าไปทางหน้านะ สวิงสามด่างยังบ่จะทัน
น้ำดัง
ป่าพี่เลิศนะไอ้ ฮะ ท่านบ่ ผู้ผู้ทางหน้าผู้
ไปไว้
ท่านบ่ ซอนลัดหน้าพะลน เด้อโอ้ตัวเยอะเติมเนาะ ปลาขาวปลาขาว อยู่แถวก้อนขี้ไถ่ทั้งพุทธเลยป่านะ บ่ทันได้ขาดมันนะ ป่าไปเลยยุ
มันจนอยู่ในตีนนี่
โอ้ ปลาดุกมันปักได้ลูกบ่
พอแกมันมาปลาดุก
อือ
แต่มันบกอื่นมา
พอพอลุงพาวงมปลาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลุงพาวงมปลาคอใหญ่แล้วปุ๊บคนบ้านเห เออได้แล้วได้แล้วอู้หมานหมานหมาน มาแล้ว ไอ้ปลาคอใหญ่โอ้ น่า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 จะวิ่งมาชนนั่นนี่
เอาได้ครับ
โกบ่ได้ซ้ำ
โก้โก้บีเลย ไปเลยปะดู
อยู่ว่างนี้แล้วปลาดุกกันนี่นะ
พอได้เลยบ่ขอใหญ่
ได้แล้วปลาคอใหญ่ขึ้นแล้ว
แค่เห็นก็
เงินทางเห
นี่ได้ปะง่ายแล้ว
ส่งส่งใส่มีอยู่
โมแม่นมาตัวนี้นะปลาดุกนะ
บ่ได้
ตัวนี้ตั้งห้าบ่
นี่นี่ตัวโกงบ่ท่าน
ดูสงสัยมีอยู่บ่ขอใหญ่มีอยู่ ก็จับเลยบุญก่อนจับไปดิจับ
โอ้ พอเท่า
แน่ได้เลยปลาคอใหญ่ เฮ้ย นี่ตัดมาตอนนี้ก็อย่าหาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปดำหน้าเลยเพิ่นคาดได้หลายแล้วเฮาก็สิไปดำ ปลาเฮาก็ได้หลายอยู่ได้นี่ มีครบ ปลาคอปลาดุกปลาขาวปลากระเดิดปลาอีสังมีเบิด ปลาคอใหญ่ปลาดุกหน้า ปลารดตัวหลายกับปลารด เพิ่นคาดได้หลายแล้ว พี่นาก็เอากาลงเดี๋ยวเฮาสิไปดำบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย ไปดำหน้า
น้ำเธอน้อย ห้าหกห้าโมงหกโมงแล้ว
ผู้ขาดขาดผู้ดำดำเอ้า